กิ่งทั้งลุ่มตัดออก ตัดออกจีนะครับ หน่วยเปลี่ยนอยู่ข้างบนครับ พอต้องลุ่มนี่ บ่ต้องเสียดายครับเอาออกเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมตีฮักจุผู้จุคนครับ วันนี้ก็อยู่สวนเหมือนเดิมเนอะครับ มาเข้าสวนพริกหนุ่มเขียวซีอาร์หนึ่งหนึ่งสามเหมือนเก่าครับ อ่าวันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับพริกหนุ่มเขียวของเขาก็เริ่มจีจิลิตแล้วนะครับ ดอกนะครับนี่ครับพอครับ นี่พอครับ เริ่มจีจิลิตแล้วนะครับบางเก้าก็หน่วยน้อยมาแล้วนะครับนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคอย่างมีสาระดีๆอย่างพ่อแม่พี่น้องก็ พอคลิปนี้จบนะครับ เพื่อเป็นสาระดีๆนำไปต่อยอดได้นำไปใช้ได้นะครับ อายุได้สี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่พอเก้านี่ครับปัดตัวโตครับนี่เหมาะงามขนาดนะครับ ครับเป็นพุ่มงามครับพ่อแม่พี่น้องว่าครับ เป็นพุ่มงามที่นี่นะครับ แต่พุ่มงามที่เอนะครับเขาบอกเอานะครับ เดี๋ยวจะมีเทคนิค การแต่งนอแต่งกิ่งพริกพวกนี้เราต้องแต่งนอแต่งกิ่งนะครับนะครับเดี๋ยวไปดูเทคนิคนะครับเดี๋ยวปอจะกำลังจะแต่งนอแต่งกิ่งอยู่นะครับนี่พอครับ นะครับไปพอปอแต่งนอแต่งกิ่งครับเอาปอ กิ่งตั้งหลุมเขาออกหมดเลยเหรอครับ
กิ่งลมออกหมดเลย
นี่ครับพอครับ ตัดออกหมดเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายเนาะ
ต้องเสียดายมัน
ไม่ต้องเสียดายมันนะครับ นี่โอ้ร่อนออกหมดเลยนะครับ ร่อนออกหมดเลยนี่ป้าโตเหลือเก้าตั้งจีนะครับ พอเก้าต่อไปครับนี่ครับ กิ่งตั้งหลุมตัดออก ตัดออกจีนะครับ นี่ครับ เอาเก็บออก นี่ครับสังเกตเก้านี่นะครับเก้านี่จะเป็นเป็นพุ่มนี่งามๆนะครับ แต่เอาเอานะครับ มันจะตัดออกเลยนะครับนี่พอครับ พ่อแม่พี่น้องพอนะครับ นี่รอดออกหมดเลยนะครับนี่กิ่งตั้งหลุมนี่นะครับ กิ่งตั้งหลุมใบตั้งหลุมนี่ครับ นอตั้งหลุมอ่ะกิ่งก็ได้นอก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัดหญ้าตัวใส่หญ้าตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพอเก้านี่นะครับ เก้านี่สังเกตดูนะครับว่าแม่พี่น้องครับตั้งหลุมนี่จะงามนะครับ บางคนว่าเสียดายนะครับ ไปตัดมันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพอเก้านี่นะครับแต่งมาแล้วจะเป็นจะได้นะครับ นี่ครับเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคดีดีๆนะครับ ที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเน้อครับ โอ้ร่อนออกให้หมดแล้วครับนี่ครับ ก็จะเหลืองาตั้งบนไว้นะครับนี่ งาตั้งบนนี่นะไว้นะครับ อ่ะก็นี่มาพอเก้านี่ครับ เก้านี่กับปูสนบุญนะครับต้องลุมนี่ครับอ่ะเดี๋ยวให้ปอดแต่งพอนะครับแต่งแล้วจะเป็นจะได้นะครับ เอา นี่ครับ ตั้งหลุมออกหมดเลยครับนอตั้งหลุมกิ่งตั้งหลุมนะครับ นี่เหลืองาตั้งบนนะครับนี่ อายุก็ประมาณสามสิบวันขึ้นนะครับปอนอ สามสิบวันขึ้นนะเขาแต่งนะครับตอนนี้เขาแต่งมาบตันครับเดี๋ยวนี้ สี่สิบกว่าวันนะครับแต่ก็เป็นอย่างนะครับ ครับร่อนออกครับ เหลือก็งาตั้งบนนะครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนว่าโอ้เสียดาย กิ่งตั้งลุ่มปุ๊สนบุญร่อนออกให้หมดนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับสาระดีๆที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะครับพอเดี๋ยวพอ สี่เก้านี่นะครับ เก้านี่น้อยนี่แหมเก้านี่แหมนะครับนี่เก้านี่ก็ ต้องลุ่มครับปุ๊สนบุญไว้นะครับ นำไปใจได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่หันคลิปนี้แล้วนะครับ หันคลิปนี้แล้วก็นำไปใจได้ นำไปต่อยอดได้เลยนะครับ สาระดีๆที่บุญมีเพบอกนะครับ มีกระช่องของเขาเนี่ยนะครับ ที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอานี่พอเขานี่ครับนี่ต้องลงในปุ๊สนบุญเลยนี่ บางคนว่าปล่อยมันขึ้นมาปล่อยมันขึ้นมาก็มันจะได้หน่วยเห็นไหมนะครับเดี๋ยวพอปอแต่งนะครับ นี่ครับผมจะแต่งจะได้นะครับ นี่ครับพอแล้ว ตัดออกเลย ครับ นี่ครับนอต้องหลุมออกให้จึงเสียงนะครับ อายุตั้งแต่สามสิบวันขึ้นนะครับ แต่งได้นะครับเอาออกได้แล้วนะครับ นี่ครับนี่พอเหลือเก้าตัวเอได้นะครับนี่ เอาพอเก้าครับ เก้านี่เก้านะครับ พอนอต้องหลุมกระจัดงามนะครับ นี่เอาหมียับตัดออกเลยครับ เนาะ ปอลองโชว์ตีตัดออกแล้วงามกว่า นี่ครับบางคนเสียดายนะครับต้องเสียดายนะครับตัดออกเอาออกขวางเลยนะครับ ก็นี่ก็แต่ง แต่งหยอดน้อยๆครับ เอามือดึงออกเลยนะครับ นี่ครับเอามาพอนี่เก้านะครับ เก้านี่ทำไมเนาะ หยอดต้องหลุมงามๆเลยนะครับ โอ้เก้านี่มีหน่วยละ ตัดออกเลยครับ ตัดออกไปเลย นี่ครับ โอ้เกานี่ออกหน่วยแล้วนะครับ สี่สิบกว่าวันออกหน่วยจีกี่ดื้อจีแล้วนะครับนี่ปอพอโชว์แล้ว นี่นะครับตีเขาตัดออกนะครับ พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะว่า โอ้เสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายมันนะครับนี่ครับยอดงามๆเลยนะครับ นี่ดอกไม่ต้องเสียดายนะครับตัดออกไปเลยนะครับ ให้เหลือ นี่ครับกิ่งตั้งบนอีกจีนะครับ นี่ครับก็เป็นสาระดีๆนะครับ ที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้เนอะครับ เกี่ยวกับการ แต่งกิ่งต้นพริก แต่งยอดต้นพริกนะครับหรือว่าตัดกิ่งแขนงออก นะครับก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะปาไปพอตี แต่งแล้วนะครับว่าเป็นจะได้นะครับอ่ะมาพอแปลงนี่ก่อนนะครับแปลงนี่ไม่ได้แต่งเลยนะครับนี่ครับพอความตึ๊บ บางคนว่าป้าตัวเหมาะขนาดนี้กับพริกเก้าเปียงกันหมดใบตึงกันหมดนี่นะครับแต่บ่ใจนะครับ เดี๋ยวจะปาไปพอตี แต่งเสร็จนะครับว่าหน้าตาจะเป็นจะได้นะครับมาเถียก็แปลงนี่ดูนะครับผมแม่พี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวไปพอตี แปลงเขาแต่งเสร็จนะครับ นี่ครับผมแม่พี่น้องครับให้นี่แปลงนี่แต่งกิ่งแต่งหยอดออกหมดแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะเป็นจี้นะครับ ต่างกันก็ครับต่างกันกับแปลงตีใบแต่งครับ ถ้าลงโลกนะครับจะหันเก้าจี้นะครับ ก็ให้เหลือแต่ นี่ครับกิ่งตั้งบนสามกิ่งจี้นะครับ นี่ครับเหลือกิ่งตั้งบนจี้นะครับสังเกตดูครับ ตั้งลุ่มจะบ่มีเลยนะครับ นี่ครับ ตั้งลุ่มนี่ยอดบ่มีเลย กิ่งบ่มีเลยนะครับตัดออกหมดนะครับ นี่ครับไผ่นี่แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับคุณพ่อครับ นี่ครับ จะเหลือแต่ สองกิ่งทั้งบนนะครับนี่ สามกิ่งทั้งบน เก้านี่ก็ดอกเก้าลงๆจี้ครับนี่ เหลืออยู่ตั้งบนจี้นะครับ ตั้งบนนี่ก็จะเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วนะครับดอกจีจิตลิดมาแล้วครับผมแม่พี่น้องเฮ้ย พอแปลงยาวๆจีนะครับนี่แตกต่างกับตะกี้ครับที่บ่ได้แต่งครับ ตะกี้ตึ๊บนะครับเนาะเพราะว่ากิ่งตั้งหลุมเป็นยังมีอยู่ครับยอดตั้งหลุมเป็นยังมีอยู่นะครับ แต่แปลงนี่โล่งๆเลยนะครับแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับ พอครับพอตั้งหลุมนะครับ นี่ครับก็จะเป็ดจี้นะครับ นี่ครับ แปลงนี้เรียบร้อยครับ เหลือตั้งบนน้อยเดียวครับสามสี่ง่านี่นะครับ กำเมียงว่าสามสี่ง่านี่ครับนี่ความจริงเก้าพริกนี่สูงแล้วนะครับสูงประมาณ ฟุตกว่าแล้วนะครับ ก็เป็น สาระดีๆนะครับที่นำมาฝาก พ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถนำไปใจได้นะครับเพราะอย่างเขาถึงได้แต่งกิ่งตั้งหลุมนี้ครับ กิ่งตั้งหลุมครับเวลาเป็นหน่วยเป็นออกหน่วยออกลูกมานะครับมันบ่บ่สมบูรณ์ครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเราแต่งกิ่งไว้ตางบนจี้นะครับ ข้างบนนี่จะสมบูรณ์หน่วยจะสมบูรณ์ครับหน่วยจะเหมาะครับ ก็เปิ้นก็เริ่มออกหน่วยแล้วนะครับนี่ครับพอนะครับ หน่วยเปิ้นอยู่ข้างบนครับ นี่ครับพอต้องรูปนี่ บ่ต้องเสียดายครับเอาออกเลยนะครับ หน่วยเป็นยูงาระบุนขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกชนิดใดนะครับก็เนี่ยจี้ได้เลยนะครับ เป็นสาระดีๆเนอะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าครับคลิปนี้ที่ป้าพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันแต่งยอดต้นพริกแต่งกิ่งต้นพริกหรือว่าแต่งกิ่งแขนงออกนะครับแขนงตั้งหลุมออกนะครับ ก็เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องบ่น้อยกันนักนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไปจิ้มเน้อครับ ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ปะกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ